เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห สุดๆครับโป๊
สวยๆเลยพี่โป๊ป
ปธนวัฒน์ นี
พี่โป๊ป
่ โอ้โห กระโดดท่านี้ท่าดีใจคริสเตียโนโรนัลโดชัดๆ
สุดยอดมาก พระเอกนี่ต้องบอกก่อนเลย ทั้งคุณโป๊ป
โอ้จับยิงโอ้โหสวยจริง
พี่บิ๊กจ๊ะพี่โป๊ปเขาตะโกนมาผมได้ยินเลย
ๆว่า
รอวันนี้มานานแล้ว
นี่
นี่ อ่ะสีเหลืองมาเปลี่ยนตัวกันบ้างดีกว่าค่ะพี่บิ๊กจ๊ะตอนนี้ลงไปแล้วนะมี คุณเพื่อนนะ
สีเหลืองบอกว่าสถานการณ์เป็นรองขอ
ขอบคุณครับ